สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 2 ค่ะ ค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 45 1.11 แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 2 นะคะ มาดูรถไฟขบวนแรกนะคะ 56 เห็นไหมลูก 56 เมื่อบวกเพิ่มขึ้นทีละ 2 ก็จะเป็นอะไร 58 เห็นไหมคะ บวกเพิ่มทีละ 2 ก็จะเป็น 58 58 บวกเพิ่มอีก 2 ก็เป็นอะไรลูก 60 60 บวกอีก 2 เป็น 62 62 บวกอีก 2 เป็น 64 นะคะ 56 58 60 62 และ 64 เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 นะคะ เห็นไหมคะ 56 เพิ่มอีก 2 เป็น 58 58 เพิ่มอีก 2 เป็น 60 60 เพิ่มอีก 2 เป็น 62 62 เพิ่มอีก 2 เป็น 64 นะคะ คราวนี้เรามาดูรถไฟขบวนที่ 2 นะคะ ตัวเลขตัวแรกคือ 245 เห็นไหมคะ เมื่อบวกเพิ่มขึ้นทีละ 2 บวกเพิ่มอีก 2 ก็เป็น 247 บวกอีก 2 เป็น 249 บวกอีก 2 เป็น 251 บวกอีก 2 เป็นอะไรคะ จุดจุดจุด เป็นเลขอะไรลูก 251 แล้วบวกอีก 2 เป็น 253 นะคะ เห็นไหมคะ 245 247 249 251 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก 251 ไปทางขวาก็คือ 253 นั่นเองนะคะ เพราะว่า 251 บวกขึ้นอีก 2 ก็เป็น 253 นะคะ คราวนี้ดูรถไฟข้างล่างนะคะ ข้างล่างตรงนี้ลูก เขาบอกว่าจำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใด ดูนะคะ ข้อที่ 1 115แล้วมา117แปลว่าตรงนี้บวกเพิ่มขึ้น2ใช่ไหมคะ117มา119ตรงนี้บวกเพิ่มขึ้นอีก2 119จุดจุดจุด ตรงนี้ บวกอีก2เป็นเลขอะไรลูก121หนูเขียนลงไปเลยนะคะ121บวกอีก2ก็เป็น123เห็นไหม ดูอันที่2ข้อที่2นะลูก378แล้วมา380แปลว่าตรงนี้บวกเพิ่ม2ใช่ไหมคะ380มา382แปลว่าตรงนี้บวก2 382จุดจุดจุด เป็นอะไรลูกบวกอีก2เป็น384เห็นไหมคะ384และมา386ตรงนี้ก็คือบวกอีก2เหมือนกันสังเกตไหมว่าแต่ละช่วง เห็นไหมคะแต่ละช่วงของตัวเลขจะบวกขึ้นทีละ2อันนี้ก็คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ2นะคะ ต่อมาลูกเปิดหน้า46ค่ะ หน้า46นะคะ ดูใบบัวด้านบนนะคะอันนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ2มันลดยังไงดูนะคะ เขาให้เลข30มา30ลดลง ลดลงก็คือลบนะลูกเพิ่มขึ้นคือบวกนะคะลดลงคือลบนะคะ30ลบออก2เหลือ28 28ลบออกอีก2เหลือ26 26ลบออกอีก2เหลือ24 24ลบออก2เหลือ22เห็นไหมคะมันลดทีละ2จาก30มา28มา26มา24และ22นะคะเราเรียก รูปแบบนี้ว่า แบบรูปนะคะของจำนวนที่ลดลงทีละ2นั่นเองนะคะ มาดูต่อ452เขาให้452มา ลดลง2เหลือ450เห็นไหมคะลดลงอีก2เหลือ448ลดลงอีก2เหลือ 446 และลดลงอีก 2 เหลือเท่าไหร่ลูก 444 นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ จาก 452 เหลือ 450 เหลือ 458 เหลือ 446 นะคะ อันนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 2 นั่นเองนะคะ คราวนี้ลูกดูกรอบด้านล่าง เขาบอกว่า จำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใด คราวนี้เติมตัวเลขนะคะ ให้ลูกเติมตามครูพึ่งไปเลย อันที่ 1 เขาให้เลข 99 มา 99 ลดลงไป 2 เหลือ 97 ใช่ไหมคะ 97 ลดลงไป 2 เหลือ 95 95 ลดลงไป 2 เหลือ 93 93 ลดลงไปอีก 2 เหลือเท่าไหร่ลูก 91 นะคะ เรานับยังไง 99 นับถอยหลังนะคะ ถอยหลังก็คือจำนวนก่อน 99 2 จำนวนคือจำนวนอะไร ก็คือ 97 นั่นเอง และก่อนจำนวน 97 อีก 2 จำนวนก็คือ 95 ก่อน 95 2 จำนวนก็คือ 93 ก่อน 93 2 จำนวนก็คือ 91 นะคะมาดูอันที่ 2 ลูก อันที่ 2 เขาให้ 411 มา 411 ลดลงไป 2 เหลือเท่าไหร่ลูก 409 ใช่ไหมคะ 409 ลดลงไป 2 เหลือ 407 407 ลดลงไป 2 เหลือ 405 405 ลดลงไป 2 เหลือ 403 นะคะพอเข้าใจไหมลูก มันก็คือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 2 นะคะ ถ้า เป็น แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 เราก็เอาจำนวนนั้นบวก 2 บวก 2 บวก 2 นะคะ ถ้าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 2 เราก็เอาจำนวนนั้นมาลบ 2 ลบ 2 ลบ 2 นะคะ ต่อมาเปิดหน้า 47 ค่ะ 47 ดูใน กรอบที่เป็นรูปปลาด้านบนนะลูกนะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าจำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใด เขาให้จำนวนแรกมาคือ 181 และมา 183 อันนี้หมายความว่ามันบวก มันเพิ่มหรือมันลดลูก มันเพิ่มหรือมันลดคะ มันเพิ่มใช่ไหมคะ มันเพิ่มขึ้นมา2ใช่ไหม จาก 183 มา 185 มันก็เพิ่ม2 จาก 185 มา 187 มันก็เพิ่มอีก 2 ดังนั้น 1 จาก 187 มาปลาตัวที่เป็นจุดๆๆ มันก็จะต้องเพิ่มทีละเพิ่มอีก2 แปลว่าตัวเลขตรงนี้คือเลขอะไรคะ 189 นั่นเอง เห็นไหมคะ เขาให้เลข181 มา แล้วก็ 183 มันจะห่างกันอยู่ 2 ซึ่งมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มันจะเพิ่มขึ้นทีละ2 อันนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ2นะคะ ต่อมาดูด้านล่าง ข้อที่1 เขียนตามครูพึ่งลงไปเลยนะลูกนะ เติมตัวเลขในช่องว่างที่หายไปได้เลยนะคะ มาดูอันที่1 ข้อที่1 เขาให้เลข 361 มา 361 แล้วมา 359 นั้นหมายความว่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ มันลดลง 2 ใช่ไหมลูก จาก 359 มา 357 ก็ทำไม ลดลง 2 เหมือนกันนะคะ จาก 357 มา 355 ก็ทำไม ลดลง 2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจาก 355 มายังจุดจุดจุดนี้ ก็ต้องทำไมคะ ก็ต้องลดลง 2 เหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวเลขอะไรลูก 353 นั่นเองนะคะ เห็นไหมมันลดลงทีละ2นะคะ มาดูข้อที่2 ข้อที่2 เขาให้ตัวแรกปลาตัวแรก 456 ใช่ไหมคะ จากนั้นมา 458 ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงลูก เพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะ จาก 458 มา 460 ก็ทำไม เพิ่มขึ้น 2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจาก 460 มา ปาจุดๆก็ต้องทำไมคะ เพิ่มอีก 2 เพิ่มอีก 2 เป็นเท่าไหร่ 460 461 462จาก 462 นับต่อมาอีก 2 เพิ่มขึ้น 2 ก็เป็น 468 พอได้ไหมคะ มาดูข้อ 3 ต่อนะลูก ข้อ 3 ข้อ 3 เขาให้ 277 มา 277 แล้วก็จุดจุดจุด คราวนี้ดูออกไหมว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ดูไม่ออกใช่ไหมลูก ข้ามมาดูตัวนี้ซิ ข้ามมาดูปลาตัวที่ 3 ปลาตัวที่ 3 กับปลาตัวที่2ตัวที่ 1 เนี่ย ตัวไหนมากกว่า ตัวที่ 3 มากกว่าใช่ไหมคะ ตัวนี้มากกว่า หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันบวกเพิ่มขึ้น 2 ใช่ไหมลูก มันบวกเพิ่มขึ้น 2 เพราะฉะนั้นตัวเลขในปลาจุดจุดจุดนี้คือตัวเลขอะไรคะ 279 ซึ่งเพิ่มขึ้น 2 จาก 277 279 เพิ่มอีก 2 เป็น 281 ใช่ไหมคะ เพิ่มอีก 2 เป็น 283 เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 285 นั่นเอง คราวนี้ข้อ 4ทำยังไง ตัวแรกก็เป็นจุดซะแล้วนะคะ ข้อ 4 เว้นไว้ก่อน ข้ามมาดูตัวที่ 2 ตัวที่ 2 เป็นเลขอะไรลูก 592 ใช่ไหมคะ และมาตัวที่ 3 เป็นเลขอะไร590 592 มา 590 หมายความว่ามันเพิ่มหรือมันลด หมายความว่ามันลด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปลาตัวแรกมาตัวที่ 2 ก็ต้องลดเหมือนกัน ลด 2 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขในปลาตัวแรกก็จะเป็นเลขอะไรลูก เดี๋ยวนะ เป็นเลขอะไรคะ ปลาตัวแรก เป็นเลข 594 นั่นเองนะคะ คราวนี้เราถึงตัวที่3แล้วใช่ไหม จากตัวที่3มาตัวที่4ก็ลดลง2เหมือนกัน จากตัวที่4มาตัวที่5ก็ลดลง2เหมือนกัน นะคะ ลูกเขียนตัวเลขเติมไปเลยนะลูกนะ มาดูข้อ5ต่อ ข้อ5เขาให้ตัวเลขมา992มา994หมายความว่ามันเพิ่มหรือมันลด มันเพิ่มใช่ไหมคะ994มา996ก็บวกอีก2 996มา998ก็คือบวกอีก2เหมือนกัน998มาปลาตัวสุดท้ายจุดจุดจุดก็ต้องบวกอะไรลูก2บวก2ซึ่งเป็นตัวเลขอะไรคะ 1,000 นั่นเอง พอเข้าใจไหม ต่อมาลูกเปิดหนังสือมาที่หน้า48นะคะ48ดูด้านบนตรงนี้ เขาบอกว่า จำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใดนะคะ ข้อที่1เขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะลูกนะข้อที่1จำนวนที่หายไป ดูเขาให้81มา แล้วก็มา83จาก81มา83เพิ่มหรือลดคะ เพิ่มใช่ไหมเพิ่ม2นะลูกนะ จาก83มา85ก็เพิ่ม2จาก85มา87ก็ทำไมเพิ่ม2จาก87มาจุดจุดจุดก็ต้องทำไมคะเพิ่ม2เหมือนกัน87และ88 89นั่นเองนะคะ ข้อ2ดูข้อ2ข้อ2เป็นจำนวนว่างมาก่อนเลยข้ามไปดูอันที่2ข้ามไปดูวงที่2นะลูกวงที่2คือ62 62มา60เพิ่มหรือลด ลด ใช่ไหมคะลดไป2เพราะฉะนั้นอันแรก วงแรกก็ต้องลด2เหมือนกันลด2มาเป็น62ก็คือจำนวนอะไรลูก64นะคะ มาดูต่อ60มา ลด2ก็คือ58 58ลดอีก2 ก็คืออะไรลูก 56คราวนี้ข้อ 3 กับข้อ 4 ให้ลูกลองทำเองนะคะ หาจำนวนที่หายไปดูก่อนว่าจาก 1 มา 2 เนี่ย จากวงที่ 1 มาวงที่ 2 เนี่ย มันเพิ่มหรือมันลดนะคะ มันจะเพิ่ม ถ้าเพิ่มมันก็จะเพิ่มทีละ 2 ถ้าลดมันก็จะลดทีละ 2 แต่หนูต้องดูให้ได้ว่ามันเพิ่มหรือมันลดนะคะ ลองทำเองนะลูกนะ ค่ะ ต่อมาลูกหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ และเปิดไปที่หน้า 27 แบบฝึกหัดที่ 1.11 แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 2 นะคะ คำสั่งเขาบอกว่าเติมจำนวนที่หายไปในรูปแบบ เติมจำนวนที่หายไปในแบบรูปและเติมคำตอบ มาดูตัวอย่างนะคะที่เขาให้มา 874 นะคะ บวกเพิ่มอีก 2 ก็เป็น 876 เพิ่มอีก 2 เป็น 874 เพิ่มอีก 2 เป็น 888 880 เพิ่มอีก 2 เป็น 882 และเพิ่มอีก 2 เป็น 884 เขาให้เราเติมตรงจุดๆ เห็นไหมลูก ว่าแบบรูปของจำนวนนี้คือเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ตรงนี้ อันนี้มันคือเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เราก็เขียนไป พอเออมอเพิ่มไม่เอกเพิ่มขออือนอขึ้นไม่โทขึ้น เพิ่มขึ้น ทีละเท่าไหร่ 2 นั่นเองนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง 600 มา 598 คือลดลง 2 นะคะ จาก 598 มา 596 ก็คือลดลง 2 จาก 596 มา 594 ก็ทำไมลดลง 2 594 มา 592 ก็ลดลง 2 เหมือนกันนะคะ และลดลงอีก 2 ก็จะเป็นจำนวนอะไรลูก 590 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแบบรูปของจำนวนที่อันนี้คือ ลดลงนะคะ ทีละ 2 นั่นเอง นี่เป็นตัวอย่างคราวนี้มาดูแบบฝึกหัด ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เขาให้ 101 มา 101 แล้วก็มาเท่าไหร่ 99 แปลว่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงไป2ใช่ไหมลูก99มา97ก็ทำไมลดลง2เหมือนกัน จาก97มา95ก็ลดลง2จาก95มา93ก็ลดลง2จาก93มาจุดจุดจุดก็ต้องลดลง2และในจุดจุดจุดนี้คือจำนวนอะไรลูก91นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้เราเขียนต่อไปว่า แบบรูปของจำนวนที่ทำไม มันลบใช่ไหมมันลบก็คือ รอโอดอลด รอโองอลง ลดลงทีละเท่าไหร่2นะคะ มาดูข้อที่2ข้อที่2ตัวแรกคือ20มา22หมายความว่า มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้น2ใช่ไหมคะจาก22มา24ก็เพิ่มขึ้น2จาก24มาจุดจุดจุดก็เพิ่มขึ้น2และในจุดจุดจุดคือเลขอะไร26ใช่ไหมคะและเพิ่มอีก2ก็เป็น28เพิ่มอีก2ก็เป็น30นะคะแบบรูปของจำนวนที่ เพิ่มพอ มอเพิ่มเอกเพิ่ม ขออึนอขืนไม่โทขึ้นเพิ่มขึ้นทีละ2นั่นเองนะคะ ข้อ3ให้ลูกลองทำเองเนาะ ต่อมาหน้า28 28ข้อ4ทำเองนะลูกข้อ5ทำเองมาดูข้อที่6ข้อที่6นะคะ ข้อที่6เป็นตัวเลขจุดจุดจุดเลยอันแรกเว้นไว้ก่อน เว้นไว้ก่อนมาดู452มา454แปลว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จาก454มา456ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเพิ่มขึ้น2 456มา458ก็ทำไมเพิ่มขึ้น2 458มา460ก็ทำไม เพิ่มขึ้น2เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวแรกคือเลขอะไรคะ เลขอะไรลูก450นั่นเองนะคะ มันเพิ่ม2เราเขียนต่อไปเลยว่าแบบรูปของจำนวนที่ พอเออมอเพิ่มไม่เอกเพิ่ม ขออึนอขืนไม่โทขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูก2ใช่ไหมคะ คราวนี้ดูข้อ8ข้อ8ข้อ7ทำเองนะลูกนะข้อ8เขาให้744มา แล้วก็จุดจุดจุดเว้นไว้ก่อนนะจุดจุดจุดนะแล้วก็มาดู748 748มา750เพิ่มหรือลดคะระหว่าง2ตัวนี้ เพิ่มใช่ไหมเพิ่ม2ใช่ไหมลูก750มา752ก็ทำไมเพิ่ม2เหมือนกัน นะคะ752มาจุดจุดจุดก็คือเพิ่มเท่าไหร่ลูกเพิ่ม2เพิ่ม2เป็นเลขอะไรคะ752แล้ว753 754 754นะคะ กลับมาตัวแรกอันแรกอันที่2อันที่2ก็ทำไมก็ต้องเพิ่ม2เหมือนกันเพิ่ม2ก็จะเป็นเลขอะไรคะเพิ่มจาก744มา2ก็คือเลข744 745 746นั่นเอง นะคะเราก็เขียนต่อไปเลยว่าแบบรูปของจำนวนที่ทำไมเพิ่มหรือลด เป็นบวกบวกเพิ่มบวกทีละ2เพิ่มหรือลดลูก เพิ่มขึ้น ทีละเท่าไหร่2ข้อ9กับข้อ10ทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นงานของเราในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ 1.11 ในหน้าที่ 27 และ หน้าที่ 28 นะคะ ให้ลูกทำให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปเปิดคลิปดูอีกรอบหนึ่งนะคะทำเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ หมั่นทบทวนบทเรียนต่างๆในวิชาต่างๆนะคะที่ลูกได้เรียนไปเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ